ไหลจ้าดวายมา เฟี้ยว โอ้โห และจังหวะนี้นะฮะ ไหลอีก ไหลอีกคูณ18เข้าให้ โอ้โห สวย และจังหวะนี้ทุกคน 401 บาท โอเคค่ะทุกคนก็กราบสวัสดีนะคะ มาพบเจอกันเช่นเคยในช่องหวานใจพาปั่นนะคะ ทุกคนมา วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Cocktail Night นะคะทุกคนค่ำคืนของค็อกเทลนั่นเองนะจ๊ะทุกคนมาค่ะ มากันในทุน 500 บาทนะคะทุกคน เอาสิก็ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะทุกคน มาเริ่มขออนุญาตเพิ่มเสียงสักครู่นะจ๊ะ โอเคทุกคนก็ไม่ดังมากเนาะประมาณนี้ มาขออนุญาตไปที่ bet 5 บาทก่อนเลยนะคะทุกคน 30 หมุนและเปิดเทอร์โบไปด้วย สวย ดอกแรกก็ไหลเลยนะฮะ scatter เข้าว่ะนั้นๆสวย จะจ่ายหรือไม่ นะฮะ สวย Y3 คูณ8เข้าให้ แก๋ว สวย 121 บาทนะจ๊ะ scatter ซ้ำหรือเปล่านะฮะทุกคนได้ฟรี อุ๊ย อุ๊ย ได้ฟรีในฟรีนะฮะ สวย ได้อีกรอบหนึ่งนะฮะ แก้วดิ มาเข้าฟรีและเข้าฟรีอีกรอบนะคะทุกคน ฟรีในฟรี โอ้โห คูณ8สวย176 บาท โอ้โห อุตส่าห์เข้าฟรีในฟรีนะฮะ สวย ไหลจ้าด วายมา เฟี้ยว โอ้โห และจังหวะนี้นะฮะ ไหลอีก ไหลอีกคูณ18เข้าให้ โอ้โห สวย และจังหวะนี้ทุกคน 401 บาท แจ๋วจ้าด อุ้ย ไหลเต็มคาราเบลเลยนะฮะทุกคน โอ้โห 785 บาท กึบกึบเลยอะฮะ นอนๆ โคตรกึบอะครับ ไหลเกินปุยมุ้ยนะฮะ มับเข้าให้ โอ้โห เต็มคาราเบลนะฮะทุกคน 773 บาท โอ้โห มันจะไหลทุกดอกเกินไปหรือเปล่า สวยดีฮะ มาแบบนี้ก็สวยดีทุกคน ดอกนี้ สวย จ้าด เข้าให้นะฮะ มับเข้าให้นะฮะ 385 บาท ขออนุญาตปรับเบ็ดดีกว่าทุกคน และกดเองนะฮะ 10 บาทของเราทุกคน ไหลเท่าไหร่ สวย ไหลจัด ไหลจัด ไหลจริง เอาตึง เอาตึงเลย เอาตึงเลย โอ้โห ทุกคน 80 บาทของเรานะฮะ เต็มคาราเบล 782 บาท โอ้โห โคตรตึง โคตรตึงเลยนะฮะ ขออีกสักรอบแล้วกัน เกิน ตึงเกินทุกคน เต็มคาราเบลนะฮะช็อตนี้ โอ้โห โอ้โห มับเข้าให้ 1,278 บาท เชี่ยโคตรโหด โอเคค่ะทุกคนก็วันนี้มาทำการเล่นให้ดูประมาณนี้นะคะ ก็ใครชอบไม่ชอบคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะคะทุกคนวันนี้ ลาขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Summer.